เอาค่ะนักเรียนเดี๋ยวครูจะมาทำตัวอย่างการคูณให้ดูนะคะ อันนี้ครูจะใช้ปากกาสีที่ไม่เหมือนกัน ตัวคูณของครูมี3ตัว ครูก็ใช้ปากกาสีที่แตกต่างกัน เพื่อให้นักเรียนเห็นชัดว่า เราควรจะใส่ผลลัพธ์หรือใส่ผลคูณตรงไหนให้ตรงกับสี ที่เรากำหนดนะคะ เรามาดูตัวแรกเลย ตัวตั้งของเราคือ 412 คูณกับ 706 นะคะ อันนี้ทำไมครูถึงเอา 412 ตั้งข้างบนก่อน แล้วก็เอา 706 ตั้งข้างล่าง มันสามารถตั้งได้ค่ะ กรณีที่เป็นแบบนี้ เพราะจำนวนหลักของตัวเลขเท่ากัน ต่อไปเรามาเริ่มกันเลยนะคะ สีน้ำตาลอยู่ในหลักหน่วยนะคะ เอา 6 ต้องเอา 6 ไปคูณ 2 ไปคูณ 1 แล้วก็ไปคูณ 4 เรามาเริ่มกันเลยค่ะ 6 คูณ 2 ได้ 12 ใส่ 2 นี่ค่ะ สีน้ำตาลตัวแรกก็ต้องตรงกับสีน้ำตาลค่ะ 6 2 12 ใส่ 2 ทด 1 ค่ะ ต่อไปเอา 6 คูณ 1 นะคะ 6 คูณ 1 ได้ 6 ทดมา 1 เป็น 7 ค่ะ ใช้สีน้ำตาล เมื่อกี้เอา 6 คูณ 2 ขีดนะคะ ต่อไปเอา 6 ไปคูณอะไรอีก 6 คูณ 4 ค่ะ ได้ 24 ใส่ 4 ทด 2 นี่ค่ะ 6 คูณ 4 ขีดที่ 4 ด้วย ใส่ 4 ทด 2 ทดบนหลักถัดไป เลข 2 ตัวนี้ไม่มีตัวอะไรขวางตกลงมาเลยค่ะ ใส่เลข 2ต่อไปเราเอา 6 ไปคูณหมดทุกตัวแล้ว เรารู้ได้อย่างไรว่าเราคูณหมดทุกตัวเห็นไหมคะ ครูขีดหมดแล้วด้วยสีน้ำตาลทั้ง 3 ตัวเลย ถ้าเราคูณหมดทุกตัวแบบนี้ให้นักเรียนทำการขีดตัวที่เราทดไว้ครั้งแรกออกเลยค่ะ จะได้ไม่มั่วนะคะ ต่อไปครูจะเปลี่ยนปากกาเป็นสีเขียวค่ะ เพราะเลข 0 ครูใช้สีเขียว เรามาดูกันนะคะ เลข 0 อยู่ในหลัก 10 ค่ะ หลัก 10 แน่นอนว่าหลัก 10 ตัวเลขในหลัก 10 นะคะ จะต้องมี 0 ต่อหลังหลัก 10 น่ะ 1 ตัว นักเรียนสามารถใส่ตรงนี้ได้เลยค่ะ 0 1 ตัว ด้วยสีเขียว เอา 0 ทีนี้เลข 0 อยู่ในหลัก 10 ใช่ไหมคะ ผลคูณตัวแรกที่ใช้ 0 คูณจะต้องอยู่ให้ตรงกับสีเขียวเลยค่ะ 0 คูณ 2 ได้ 0 ใส่เลยค่ะ 0คูณ2แล้วต้องต่อไปคูณ1ค่ะ0คูณ1ได้0ต่อไปเอา0ไปคูณ4ค่ะ0คูณ4ก็ได้0ค่ะ ต่อไปนะคะ นักเรียนสังเกตค่ะว่าเราเอาสีเขียวคูณหมดหรือยังเราไปดูที่เราขีดค่ะ2มีขีดเขียวแล้ว1เขียวแล้วแดงเขียวสีเหลือง เลขสีเขียวแล้วนะคะต่อไปเปลี่ยนปากกาค่ะอันนี้เราไม่ต้องขีดตัวทดเพราะเราไม่ได้ทดไว้นะคะ ต่อไปเราใช้สีแดงค่ะเลข7ค่ะ เลข7อยู่ในหลักร้อยค่ะนักเรียนคำตอบหรือผลคูณตัวแรกก็ต้องอยู่ในหลักร้อยเหมือนกันคือต้องอยู่ให้ตรงแถวสีแดงค่ะ เอา7ไปคูณ2ค่ะ7คูณ2ได้14ใส่4ทด1ค่ะ ต่อไปทำไมถึงทด1บนนี้เมื่อกี้เรา7ไปคูณ2ค่ะเห็นไหมคะเราขีดแล้วที่เลข2ต้องทดบนหลักถัดไป ต่อไปเอา7ไปคูณ1ได้7ทดมา1เป็น8ค่ะ ตัวต่อไปเอา7ไปคูณกับ4ค่ะ7 4 28ใส่8ค่ะ ทดตรงไหนเอ่ยทดตรงนี้ได้ไหมคะ ไม่ได้เพราะมันมีตัวขวางเวลาทดเลขนะคะต้องทดบนหลักถัดไปแต่ ทดให้เหลื่อมล้ำไปข้างหน้าเสมอนะคะ เลข2ตัวนี้ไม่มีตัวไหนขวางมันก็ตกลงมาค่ะเลข2แล้วคราวนี้ค่ะครูจะถามนักเรียนว่าตรงนี้ค่ะเราจะใส่0กี่ตัว เราต้องใส่0 2ตัวค่ะนักเรียนเพราะอะไรต้องใส่0 2ตัวเพราะเลข7อยู่ในหลักร้อยนะคะหลักร้อยจะมี0 2ตัวต่อหลังนะคะก็เลยใส่เลข0 2ตัวก่อนนะคะตรงนี้ก็เป็น0ตัวเดียวเพราะอยู่ในหลัก10นะคะ พอเราได้คำตอบแล้วนะคะ3บรรทัด เราก็เอามาบวกกันค่ะ2บวก0บวก0ได้ อะไรเอ่ยได้2นะคะ7บวก0บวก0ได้7ค่ะ ต่อไป4บวก0ได้4แล้วก็ไปบวกกับอีก4ได้8ค่ะ2บวก0ได้2 2บวก8ได้10ใส่0ทด1ค่ะ1บวก8ได้9 2ไม่มีตัวบวกดึงลงมาเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ ขีดเส้นใต้นะคะ ก่อนที่จะตอบต้องใส่จุลภาคก่อนค่ะเพราะจำนวนมันเกิน3หลักนะคะวิธีการใส่จุลภาคนับจากหลัง3หลักแล้วค่อยใส่นะคะ1 2 3ใส่จุลภาค ได้แล้วค่ะคำตอบนะคะ 290,872 นะคะ